สวัสดีครับ Jenny Service นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเซต Good Sim นะครับใน iPhone นะครับให้ชมกันใน iOS สิบห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ญี่ปุ่นนะครับ ติดล็อกซิมนะครับ ดูตรงนี้นะ เข้าไปที่เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่เกี่ยวกับนะครับ เลื่อนมาช่องตรงนี้นะครับ การล็อกผู้ให้บริการนะครับ จะขึ้นซิมล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ iOS สิบห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ตอนที่เราถ่ายคลิปอยู่ก็คือเป็น iOS ปัจจุบันเลยก็คือ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง หากลูกค้านะครับจะเซตนะครับ ถ้าเกิดอนาคตมีอัปเดต สิบห้าจุดหนึ่ง สิบห้าจุดสอง สิบห้าจุดสาม ก็ให้อัปเดตไปที่ iOS ปัจจุบันก่อนนะครับ ค่อยเซตนะครับ ขึ้นซิมล็อกอยู่นะครับ สมมุติว่าเราใส่ซิมปกติไปนะครับ ก็คือ เอ เอส ดี Tag to Move นะครับ มันก็จะเด้งเข้าหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับให้ลูกค้าเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ อ่า ใส่ซิม มันก็จะเด้ง นะครับ เข้าหน้าสวัสดีนะครับ อ่า มันจะขึ้นซิมไม่ถูกต้องแบบนี้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เราก็จะใช้ Good Sim ตัวนี้นะครับ ที่ผมขายอยู่นะครับ โอเคนะครับ ทำแบบนี้ หลังจากสั่งซื้อนะครับ Good Sim เข้าไปนะครับ ก็แกะออกมาแบบนี้นะครับ จะได้ Good Sim แบบนี้นะครับ ค่อยๆแกะนะ แกะออกมาก็จะมีกาวอยู่ด้านหลัง จริงๆมันจะติดเทปสีฟ้านี้ออกมานะครับ ด้านหลังจะเป็นกาวสองหน้าแปะไว้อยู่นะครับ อ่า เนี่ยนะครับ จะมีเทปแปะ กันเหนียวไว้นะครับ อ่า เราแกะออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาซิมของเรานะครับ ไปแปะตามรอยบากนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรอยบากตรงนี้กับรอยบากตรงซิมตรงนี้ นะครับ แปะแบบนี้ อ่า ให้เท่ากันนะครับ มันจะมีหางโผล่นิดหน่อยอย่างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรอยบากตามซิมใช่ไหมครับ สมมุติว่า iPhone ของคุณนะครับ จะเป็น iPhone เอ็กซ์ เอส Max iPhone สิบเอ็ด อย่างเงี้ย จะใส่ซิมหงายแบบนี้นะครับ เราก็ใส่หงายไป แต่ในส่วนของ iPhone X นะครับ เราก็ใส่แบบคว่ำนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เราก็เอาหาง หางซิมนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่า มันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นซิม iPhone สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะต้องใส่หงายนะครับ ตามรอยบาก รอยบากมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เราก็แค่แปะตรงนี้ให้เป็นแบบนี้ นะครับ ก็ใส่แบบนี้ได้เลย ไม่งงนะ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค จะได้แบบนี้นะครับ ในรุ่นของ iPhone X ใส่เข้าไป มันจะเด้งหน้านี้นะครับ สักครู่อ่ะให้เรากดไปที่ edit iccid นะครับ ตรงนี้ อ่ะถ้ามันเด้งไวนะครับ ให้รอมันสักครู่ อ่ะมันจะเด้งใหม่อีกทีนึง ให้เรากดอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้วลบออกนะครับ อ่า ให้กรอกเลขนะครับ เลขไม่ต้องกรอกตามในคลิปนี้นะครับ เลขมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สั่งซื้อเราทางไหนเรามีให้ทางนั้นนะครับ อย่างเช่นสั่งใน Shopee ก็ขอมาใน Shopee add ไลน์มานะครับ สั่งใน Line ก็ขอมาใน Line นะครับ ปัจจุบันจะเป็นเลขนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ตามเลขในคลิปนะครับ เลขมันจะเปลี่ยนทุกวัน อ่า เสร็จแล้วกดส่งนะครับ หัวข้อนี้สำคัญนะครับ กดเลขแปดนะครับ คลิปนี้กดเลขแปด กดยอมรับ อ่า เสร็จแล้วเอาซิมออกนะครับ ใส่เข้าไปใหม่อีกทีนึง อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า กด activate ไปอีกทีนึง อ่า มันก็จะเด้งหน้านี้นะครับ ให้เราปิด Wi-Fi มันจะเข้าหน้าได้ปกติละ แถบสัญญาณขึ้นละ แต่ยังใช้งานไม่ได้นะครับ จะขึ้นแค่แถบ เอ ไอ เอส แบบนี้ สามจี สี่จี ยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ สถานะล็อกอยู่นะครับ ตรงตอนนี้ล็อกอยู่นะครับ กดออกปุ๊บ เข้าใหม่ มันจะกลายเป็น ไม่มีการจำกัดซิมนะครับ แบบนี้นะ โอเค ขั้นตอนการทำให้มันใช้งานได้นะครับ ให้เราเด้งซิมออกนะครับ ปัจจุบัน iOS สิบห้า ต้องทำแบบนี้นะครับ อ่า ให้เราถอด ค่อยๆถอดนะครับ มันมีกาว เดี๋ยวมันจะเสียเก็บไว้เซตรอบหน้านะครับ ในกรณีที่เราอาจจะต้องเซตใหม่นะครับ ในในขณะที่เรารีเซ็ตหรือว่าอัปเดตนะครับ ให้เราใส่ไปโดยที่ไม่ต้องใส่ Good Sim นะครับ ใส่เข้าไป รอสักครู่นะครับ อ่า สามจี ก็จะมาเห็นไหมครับ อ่า ถ้าเกิดซิมเรามี สี่จี มันก็จะขึ้น สี่จี เห็นไหมครับ อ่า สี่จี มา ลองเช็คเงินดู ก็จะใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อ่า ลองโทรออกนะครับ อันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ สำคัญนะครับ ลูกค้าต้องอัปเดตไปที่ iOS ล่าสุดเท่านั้นนะ วันที่ดูคลิปนี้สมมุติว่ามี iOS สิบห้าจุดหนึ่ง สิบห้าจุดสอง ก็ต้องอัปไปปัจจุบันนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมปิดเครื่อง อ่า เดี๋ยว โอเค อันนี้อีกเบอร์หนึ่งนะครับของทางร้าน จะใช้ เอ เอส ดี Tag to Move ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย โอเค ได้แล้วนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ